สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV Today จะพาคุณผู้ชมมาพบกับพี่ไทยก็ติด สิบ อันดับเมืองรถติดมหาโหด การจราจรโหดหินที่สุดในโลก แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ คุณผู้ชมแค่เห็นชื่อหัวข้อคลิปก็เกิดอาการเซ็งไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ใครบ้างล่ะจะชอบนั่งแช่แอร์จนหน้าชาเพราะติดแงกอยู่บนถนนนานๆ วันนี้ทางช่องของเราจะอาสาพาทุกคนไปดู สิบ เมืองทั่วโลกที่มีการจราจรย่ำแย่ที่สุด ใครเกลียดการนั่งแช่เป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินทางด้วยรถยนต์เวลาไปเยือนประเทศเหล่านี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ พี่ไทยเราก็ติดอันดับกับเขาด้วยนะครับเนี่ย แล้วกรุงเทพที่ได้แชมป์จากประชาชนคนไทยว่าเป็นเมืองที่การจราจรอัมพาตที่สุดจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่กันนะครับ เดาคำตอบไว้ในใจแล้วตามมาดูเฉลยกันเลยนะครับคุณผู้ชม อันดับที่สิบ บัวโนสไอเรส เมืองหลวงของประเทศอาร์เจนตินา บัวโนสไอเรส เมืองสวรรค์แห่งการช้อปปิ้งอีกเมืองหนึ่งของโลก แต่ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบไปเสียหมด เพราะบัวโนสไอเรส เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่าการจราจรติดขัดสุดๆในอาร์เจนตินาเลยทีเดียวนะครับ การจราจรติดขัดไม่พอ ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆด้วยนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำตามกฎจราจรกันสักเท่าไหร่ เท่านั้นยังไม่พอ บัวโนสไอเรสยังเป็นเมืองที่มียอดผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนมากที่สุดในอาร์เจนตินาอีกด้วยนะครับ อันดับที่เก้า กวาดาลาฮารา ประเทศเม็กซิโก เมืองแห่งสีสันอย่างกวาดาลาฮารา เป็นอีกหนึ่งเมืองบนโลกที่การจราจรแย่สุดๆ ถึงแม้ว่าภายในเมืองจะมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ และมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากมาย แต่การไปเยี่ยมชมเมืองที่มีรถชุกชุมบนถนนแบบนี้ ก็อาจทำให้ผู้คนที่สนใจคิดไม่ตกว่าจะไปดีหรือไม่ถ้าอยากไปจริงๆ ควรเลือกเวลาเดินทางให้ดี ส่วนใหญ่ช่วงเวลาที่รถติดก็คือช่วงที่มนุษย์ออฟฟิศเข้าออกงาน นักเรียนเข้าเรียน เลิกเรียนนั่นแหละครับ ที่รถแทบไม่ขยับเลย อันดับที่แปด กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทย ประเทศไทยหนึ่งในประเทศที่มีปัญหาด้านระบบคมนาคมได้รับการยอมรับทั้งจากประชาชนและนักท่องเที่ยวว่ารถติดหนักมาก โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการขาดระบบขนส่งสาธารณะที่ดี วินัยคนใช้รถใช้ถนนที่น่าเวียนหัว ผังเมืองที่น่ามึนงงแบบน่าฉงน และผลสืบเนื่องมาจากนโยบายรถคันแรกของภาครัฐ ทำให้จำนวนยานพาหนะบนท้องถนนพุ่งขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว ที่แย่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือประเทศไทยเป็นประเทศเขตร้อน นึกภาพคุณติดแงกอยู่บนรถเมล์ร้อนๆท่ามกลางอากาศร้อนๆดูสิครับ แต่ส่วนตัวแอดแอบไม่เห็นด้วยกับการสำรวจนี้นะครับ ที่บอกว่ากรุงเทพเป็นอันดับที่แปด เพราะแอดมองว่าน่าจะติดอันดับที่สูงมากกว่านี้นะครับ เพราะรถติดหนักจริงๆว่าไหมครับ อันดับที่เจ็ด โรม เมืองหลวงของประเทศอิตาลี โรม เมืองที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองที่เป็นที่สุดแห่งความโรแมนติก แถมยังเป็นเมืองที่มีโบสถ์ที่สำคัญทางคริสตจักรมากมาย เป็นที่พำนักของพระสันตะปาปา นอกจากเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวแล้ว ยังมีคริสตศาสนิกชนเดินทางไปแสวงบุญไม่ขาดสายตลอดทั้งปี ข้อเสียก็คือเป็นเมืองที่ค่อนข้างอันตราย เกิดอุบัติเหตุทางจราจรได้ง่าย ซึ่งสาเหตุของอุบัติเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อย่างไม่ระมัดระวังนั่นเองนะครับ อันดับที่หก มอสโก เมืองหลวงของประเทศรัสเซีย ถ้าพูดถึงรัสเซียใครๆก็ต้องนึกถึงแสนยานุภาพของกองทัพรัสเซีย ไม่ค่อยจะมีใครรู้สักเท่าไหร่ว่า เมืองหลวงของรัสเซียอย่างมอสโก เนี่ยเป็นเมืองที่รถติดมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เป็นชั่วโมงเร่งด่วนของวัน ซึ่งถ้าเป็นช่วงนั้นแล้วก็รถจะติดแทบไม่ขยับเลยทีเดียว นี่ยังไม่ได้พูดถึงช่วงฤดูหนาว ช่วงเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับ แค่จินตนาการภาพรถติดก็แย่แล้ว มีหิมะตกยิ่งทำให้เดินทางลำบากเข้าไปอีกเท่าตัว อันดับที่ห้า เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เมืองท่าของประเทศรัสเซีย นอกเหนือจากเมืองหลวงของรัสเซียอย่างมอสโกแล้ว เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กก็เป็นอีกเมืองหนึ่งของรัสเซียที่ติดโผการจราจรย่ำแย่ร่วมกันอย่างไม่น้อยหน้าเมืองแม่ เมื่อปี สองพันสิบสอง เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเคยประสบกับพายุหิมะ ส่งผลให้รถกว่า หนึ่งหมื่น คัน ติดอยู่บนถนนยาวเป็นแนวร่วม หนึ่งร้อย ไมล์ หนึ่งร้อย ไมล์เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ กินระยะเวลาร่วม สาม วันกันเลยทีเดียว ถ้าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนรถจะติดหนักแบบคูณสองเลย แค่ได้ยินก็แทบร้องแล้วว่าไหมครับคุณผู้ชม อันดับที่สี่ สุราบายา เมืองหลวงของจังหวัดชวา ประเทศอินโดนีเซีย สุราบายา เมืองใหญ่อันดับที่สองของประเทศอินโดนีเซีย เข้ามาคว้าตำแหน่งที่สี่ไปด้วย จำนวนประชากรผู้ใช้ท้องถนนกว่า สาม ล้านคน อาจเพราะสุราบายา เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการเจริญเติบโตทางฝั่งตะวันออกของอินโดนีเซีย ผู้คนจึงหลั่งไหลเข้ามากันไม่ขาดสาย แถมคนส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช้รถส่วนตัวก็ใช้รถมินิบัสในการเดินทาง ซึ่งก็คือรถอีกนั่นแหละครับ ทั้งหมดนี้จึงเป็นที่มาของปัญหาการจราจรติดขัดในสุราบายานั่นเองนะครับ อันดับที่สาม เม็กซิโกซิตี้ เมืองหลวงของประเทศเม็กซิโก เมื่อรัสเซียพาสองเมืองติดอันดับ เม็กซิโกก็ไม่น้อยหน้า ส่งเม็กซิโกซิตี้ เมืองหลวงของประเทศติดอันดับเข้ามาด้วย ด้วยจำนวนประชากรกว่า ยี่สิบ ล้านคน รถโดยสารกว่า สี่ ล้านคัน ส่งผลให้การจราจรติดขัดกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนท้องถิ่นไปแล้ว แถมเม็กซิโกซิตี้ยังเป็นย่านเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม และการศึกษาของเม็กซิโก ผู้คนทั้งประเทศจึงหลั่งไหลกันมาที่เมืองหลวง การจราจรจึงเข้าขั้นวิกฤตเข้าไปอีกนะครับ อันดับที่สอง อิสตันบูล เมืองหลวงเก่าของสาธารณรัฐตุรกี ถนนในอิสตันบูล เมืองหลวงเดิมของตุรกีนั้น มีรถส่วนตัววิ่งเป็นจำนวนมาก เหตุเพราะประชาชนนิยมใช้รถส่วนตัวในการเดินทางส่งผลให้รถติด การจราจรย่ำแย่ จึงเป็นปัญหาที่ติดสอยห้อยตามกันมา แต่ปัญหานี้ก็กำลังได้รับการแก้ไขอยู่ เพราะทางรัฐบาลได้สั่งให้มีการสร้างอุโมงค์ขนาดใหญ่ เพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดบนท้องถนน โดยการเพิ่มช่องทางสัญจรของรถ ทั้งยังผลักดันให้คนไปใช้รถไฟฟ้าใต้ดินกันมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันดับที่หนึ่ง จาการ์ตา เมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซีย ยินดีด้วยจาการ์ตา คุณได้รางวัลชนะเลิศด้านการเป็นเมืองที่รถติดสาหัสที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลก หรืออันดับหนึ่งของโลกในการสำรวจลิสต์นี้นะครับ ด้วยความที่จำนวนประชากรในจาการ์ตานั้นเยอะมาก ปัญหาก็น่าจะมาจากที่รัฐบาลกลางของอินโดนีเซีย ต้องการลดความแออัดในตัวเมือง กระจายไปยังเมืองอื่นๆ แต่ไม่ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ เมืองหลวงของประเทศจึงยังต้องแบกผู้คนจำนวนมากต่อไป ส่งผลให้การจราจรในเมืองเป็นอัมพาตไปด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ สิบ อันดับเมืองรถติดมหาอโหด การจราจรโหดหินที่สุดในโลก ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ สุดท้ายฝากติดตามคลิปต่อๆไปของทางช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ